สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story เด้อจ้า ขอบคุณนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามคุณยายโดนัทเนาะจ้ะ ยายโดนัทกำลัง สิหมกเห็ดจ้ะพี่น้องเห็ดที่ยายโดนัทเก็บมาจ้ะ เห็ดผักแคนตาลัน พอดีได้ใบตองมาตลาดไทยเนาะจ้ะ ได้ใบแมงลักได้ชะอมมาก็เลยสิหมกเห็ดกินจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือใส่รสดี ใส่ผงนัวไปนิดนึงนะจ๊ะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็หมกเลยจ้ะ นี่จ้ะหน้าตา หอมห่วยห่วย หมกบักใหญ่เลยพี่น้อง แต่ว่าถ้าเดี๋ยวสุกแล้วยกเข้าก็สิบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ กินผู้เดียวจ้ะเฮ็ดเองกินเองจ้ะพี่น้อง มือก็ล้างแล้วล่ะจ้ะ ตองก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเด้อจ้ะ สิปิ้งเอานะจ๊ะปิ้งหรือสิอบก็เลยหมก เฮ็ดห่อแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง จ้ะ หมกเห็ดเฮา สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัทสตอรี่เนาะพี่น้องมาจ้ะพี่น้องกินข้าวกับยายโดนัทจ้ะ วันนี้ยายโดนัทได้ตำบักถั่วจ้ะพี่น้อง หมกเห็ดเนาะจ้ะหมกเห็ดทักกันตลอดจ้ะ คืออันนั้นเลย ขออนุญาตใส่มือนะจ้ะ คือหมกหน่อไม้เลยจ้ะ แซ่บหอม จิ้มเลย แซ่บ นุ่ม อ่อน ให้โดนัทหมกใส่ผักขาเนาะจ้ะ หรือว่าชะอมเนาะจ้ะ แล้วก็ ใบมังลักจ้ะ ครับจ้ะ ผักกาดแก้ว ข้าวเหนียวห่อนๆ บอกเลยว่า สุดยอด ลืมกระดาษอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาเว้าหลายยายห่างหิวจ้ะพี่น้อง มาลุยเด้อลุยน้ำยายโดนัทจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เนาะเห็นหงบ่เนาะในกล่อง ไม่ได้เอาช้อน มันร้อนเนาะจ้ะ เข้าคุยเอาละกัน แซ่บพี่น้อง ซุปก็ได้แล้วจ้ะเห็ดเนี่ย สิคือกันกับซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ต้องเปิดไฟเบิ่ง แจ้งแฮง แจ้งแฮงบ่ ดีขึ้น ก็สิแจ้งแฮงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะ แซ่บ ใส่ต้มมาม่าก็ได้ หรือเฮ็ดราดหน้าก็ได้เด้อจ้ะเนี่ย เห็ดอันเนี้ย เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ ปีก่อนพู้นยายไปเก็บแถวอื่นนำ ได้อบไว้จ้ะพี่น้อง อบแห้งไว้นะ เครื่องอบก็มีนะ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปไกลเนาะจ้ะ เก็บแต่อยู่แถวใกล้ๆบ้าน ก็เลยบ่ได้อบแห้งไว้จ้ะพี่น้อง แค่ได้พอได้กินเนาะจ้ะ วันธรรมดาก็ทำงาน จากทำงานก็เมื่อยเนาะจ้ะ ก็สิขึ้นเขามั่งไปเดินโน่นนี่มั่งนะจ๊ะ ว่าก็สิบ่ได้ ไปไกลหาเก็บเห็ดไกลคือแต่ก่อนเนาะจ้ะ เก็บก็สิเก็บอยู่แถวบ้านเลยพี่น้อง เก็บนิดๆหน่อยๆพอได้กินเนาะจ้ะ ตำบักถั่ว หน่วยตึงๆพี่น้อง แบบ ตำบักถั่วไข่ต้มเนาะ แต่ว่า บ่คืออยากไข่ต้มจ้ะมื้อนี้ กินหมกเห็ด แซ่บๆคำใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง ครับครับ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ FC เอาหมกสิหอมจ้ะพี่น้อง หอมเทิงกันใบตองเนาะจ้ะหอมใบตองใส่กันใบมังลักแล้วก็ชะอมเนาะจ้ะ บวกกลิ่นของเห็ดพร้อมนะอุ้ย หอมละมุนเลยพี่น้องเอ้ยบอกเลยว่าแซ่บ ถือกินกันน้ำลายไหลแล้ว <laughs> ให้เดี๋ยวน้อยเป็นคนมักเก็บเห็ดเด้อจ้ะ แล้วก็มักกิน ขนาดเบิ่งกัน น่ากินข้าวเบิ่งคลิปอย่าให้เบิ่งจ้ะ สิว่ายายตัว เบิ่งคลิปเขาเจ้าเก็บเห็ดเนาะจ้ะ เห็นบ่จ้ะ คลิปสาวเจ้ยจ้ะพี่น้อง สาวเจ้ยบ้านหัวหน้าพาเลาะ เบิ่งแทบทุกช่องเลยจ้ะ เมืองไทยเฮาอะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะจ๊ะ เห็ดปวกกำลังออกหลายปวกน้ำแกงกำลังมา แซ่บแฮงพี่น้อง คำใหญ่ๆเลยคำสุดท้าย อ่ะพี่น้องอ้าปาก แซ่บๆนำยายโดนัทจ้ะ <laughs> ครับ อิ่มแล้วจ้ะ ลืมเอากระดาษมาเช็ดมือนำจ้ะสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณ FC หลายๆเด้อจ้ะ FC เก่า FC ใหม่ อยู่ทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า